สวัสดีเด็กๆม.3 ที่มีความพยายามในการอ่านหนังสืออยู่นะครับ พบกับ KruNick อีกเช่นเดิม ในวันนี้นะครับ KruNick จะมาทำการทบทวนเนื้อหาของวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ที่ว่าด้วยบทสถิติที่กำลังจะสอบนั่นเองนะครับ มีเนื้อหาอะไรที่เราจะต้องทบทวนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มาดูในส่วนแรกก่อนนะครับ มันก็ต้องเป็นเนื้อหาที่เป็นการทบทวนพื้นฐานนะครับ เป็นหัวใจหลักที่เด็กๆจะสามารถเรียนสถิติใน part นี้ได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ก็คือเรื่องของมัธยฐานนั่นเองคำว่ามัธยฐานคืออะไรนะครับ คำว่ามัธยฐานคือตำแหน่งของข้อมูล ที่มันจะต้องอยู่ตรงกลางที่สุดนะครับสำคัญกว่านั้นคือเมื่อมีการเรียงลำดับของข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเนื้อหาอะไรก็ตามที่KruNickพูดถึงตำแหน่งนะครับในข้อนั้นๆเด็กๆอาจจะต้องมีการเรียงลำดับข้อมูลมาก่อนนั่นเองคำว่าตรงกลางที่สุดคืออะไรนะครับเมื่อมีการเรียงลำดับข้อมูลแล้วเช่น อันนี้เรามีข้อมูลอยู่7ตัวนะครับอันนี้KruNickนับให้ละมี2 6 4 7 8 4 9นะครับจะสังเกตเห็นว่าข้อมูลตรงนี้มันยังไม่ได้มีการเรียงลำดับอย่างดีนะครับดังนั้นเราก็ต้องมีการนำมันมาเรียงลำดับใหม่นะครับอ่ะลองดูซิจะเรียงเป็นอะไรได้บ้างเมื่อเราเรียงลำดับใหม่แล้วก็จะต้องเป็นอะไรลูก มี2นะครับมี4แล้วก็มี4อีกตัวหนึ่งเนาะมี6นะครับมี7มี8แล้วก็มี9นะครับเวลาเด็กๆเรียงลำดับแล้วจะไม่ขาดจะไม่เกินนะครับก็คือเกิดมา7ตัวก็ต้องเรียงลำดับได้7ตัวเช่นเดียวกันนะครับซึ่งมัธยฐานของเราเนาะจะต้องอยู่ในตำแหน่งกลางที่สุดนะครับสำหรับวิธีการที่KruNickมักจะใช้ก็คือพยายามคิดต่อในเรื่องของควอไทล์นะครับเนื้อหาถัดไปได้เลยเนาะนะครับถ้ามันมีจำนวนอยู่คี่ตัวนะครับKruNickจะหักออกสักตัวหนึ่งแล้วก็มีการแบ่งข้อมูลเป็นฝั่งซ้ายและฝั่งขวาไว้อย่างเช่นกรณีนี้ มี7ตัวนะครับKruNickหักออกไปเลย1ตัวจาก7ก็จะเหลือเป็น6ใช่ไหมครับKruNickก็จะแบ่งซ้ายแบ่งขวาได้ฝั่งละ3ตัวนะครับKruNickก็ขอทำการไฮไลท์ไว้แล้วกันนะครับฝั่งซ้าย3ตัวที่เราไม่ได้ดูก็คือ2 4 4เก็บไว้ก่อนเนาะกับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นข้อมูลทางฝั่งขวาก็จะเป็น7 8 9อันนี้KruNickก็เก็บไว้ก่อนดังนั้นมัธยฐานนะครับสำหรับอันนี้ดูชัดๆเลยก็คือจะเป็นอะไรลูก เป็น6นั่นเองเนาะเป็นข้อมูลที่อยู่ตำแหน่งตรงกลางที่สุดเมื่อนะครับเรามีการเรียงลำดับข้อมูลเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ เพิ่มความเข้าใจกับมัธยฐานอีกสัก1ตัวอย่างแล้วกันเนาะ นะครับตำแหน่งของมัธยฐานที่อยู่ตรงกลางที่สุดเมื่อมีการเรียงลำดับข้อมูลเรียบร้อยแล้วสำหรับข้อนี้จะทำยังไงลูกต้องดูการเรียงลำดับก่อนเนาะอ้าวมาใครก่อนลูกมี14มี18มีใครอีก21นะครับมี 23 มี 25 แล้วก็มี 31 นะครับ เมื่อสักครู่นี้มี 7 ตัวถูกไหมเราหักเอาไว้ตัวหนึ่งแล้วแบ่งซ้ายขวาอย่างละครึ่ง แต่ทีนี้มันมีจำนวนคู่ตัวอยู่แล้วนะครับ เราก็แบ่งซ้ายขวาอย่างละครึ่งได้เป็นฝั่งละ 3 ตัวนั่นเองเนาะ ข้อมูลที่อยู่ฝั่งซ้ายก็มี 14 18 21 ข้อมูลฝั่งขวาก็จะมี 23 25 31 จะสังเกตเห็นว่าเราไม่ได้พบตัวเลขที่มันเห็นหน้าชัดๆที่มันอยู่ตรงกลางที่สุดถูกต้องไหมครับ ดังนั้นวิธีการคิดสำหรับข้อนี้เนาะจำนวนคู่ตัวเนี่ยเราจะนำจำนวนที่มันอยู่คู่กลางที่สุดจริงๆนำมาเฉลี่ยกันนะครับคำว่าเฉลี่ยก็คือนำ2ตัวนี้นำมันมารวมนำมาบวกกันและก็ทำการหาร2นั่นเอง ดังนั้นมัธยฐานของข้อนี้คิดยังไงนะครับนักเรียน ก็จะมี 21 นะครับบวกกับ 23 แล้วก็หาร 2 นั่นเองนะครับ21กับ23 บวกกันก็กลายเป็น 44 เมื่อเราหาร 2 เรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาเป็น 22 นั่นเอง 22 ก็จะนับว่าเป็นมัธยฐานของข้อมูลชุด 6 ตัวนี้นั่นเองครับ พื้นฐานอีกส่วนหนึ่งที่KruNickจะต้องทบทวนให้กับพวกเราก็คือในเรื่องของคำว่าพิสัยนะครับหรือหลายๆคนเรียกมันว่า range นั่นเองเนาะพิสัยคืออะไรพิสัยมันเป็นการวัดการกระจายของข้อมูลทั้งชุดนั้นเลยโดยวิธีการหานะครับง่ายนิดเดียวเราจะหาผลต่างของค่าที่สูงที่สุดแล้วก็ค่าที่มันต่ำที่สุดนั่นเองในที่นี้KruNickใช้คำว่าสูงที่สุดก็คือ max นะครับคือ maximum ค่าที่ต่ำที่สุดเราจะเรียกมันว่า min หรือ minimum นั่นเองเนาะในเรื่องของพิสัยอะครับเขาไม่ได้พูดถึงตำแหน่งของข้อมูลดังนั้นเราไม่จำเป็นที่ต้องมีการเรียงลำดับข้อมูลก็ได้ใช้วิธีการสังเกตค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดเอาดูจากตัวอย่างกันนะครับมีข้อมูลอยู่ชุดหนึ่งเราไปดูก่อนเนาะข้อมูลที่สูงที่สุดคือใครนะครับในที่นี้ข้อมูลที่สูงที่สุดลองสังเกตดูซิมันก็คือ 89 นะครับอันนี้เราจัดว่ามันเป็นข้อมูลที่เยอะที่สุดสูงที่สุดเรียกว่า max เนาะ ข้อมูลที่น้อยที่สุดคือใครครับลูกในข้อนี้ข้อมูลที่น้อยที่สุดก็คือ 11 นั่นเองเนาะเป็นตำแหน่งของข้อมูลที่น้อยที่สุด นะครับ พิสัยหายังไงนะ max ลบ min นะครับ max ลบ min ค่าของมันคืออะไรลูกก็คือ 89 ลบด้วย 11 หาผลลัพธ์ออกมาได้พิสัยเลยนะครับลบออกมาก็กลายเป็น 78 จบเลยนะครับได้พิสัยแล้วเนาะสรุปสั้นๆง่ายๆพิสัยนะครับเราจะนำค่าสูงสุดลบค่าน้อยสุดจบ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงเนื้อหาหลักๆของในบทสถิตินี้นะครับก็คือเรื่องของ quartile นะครับ quartile เนี่ยมันเป็นการระบุตำแหน่งของข้อมูลโดยมันมีการแบ่งข้อมูลออกเป็น4ส่วนเท่าๆกันนะครับเมื่อKruNickพูดถึงเรื่องตำแหน่งของข้อมูล เราจำเป็นที่ต้องมีการเรียงลำดับข้อมูลก่อนเสมอ อันนี้ต้องระวังเลยนะครับ ถ้าเราไปมีการระบุตำแหน่งโดยที่เราไม่ได้มีการเรียงลำดับข้อมูลนะครับ มันอาจจะผิดได้ ทีนี้สมมุติว่าข้อมูลนะครับ ทั้งชุดคือเส้นเส้นนี้เนาะ พอเรามีการแบ่งข้อมูลออกเป็นส่วนที่ 1 2 3 และ 4 เด็กๆก็จะพบจุดแบ่ง ซึ่งมันจะมีทั้งสิ้น 3 จุดแบ่งนะครับ จุดแบ่งแรกเราเรียกว่า Q1 จุดแบ่งที่ 2 เราเรียกว่ามัธยฐาน จุดแบ่งที่3นะครับ เราเรียกว่า Q3 นะครับ เด็กๆจะสังเกตเนาะว่าKruNickมีการเรียก Q ที่ 2 ว่ามัธยฐานนั่นเอง มันคือค่าตัวเดียวกัน เพราะมันอยู่ตำแหน่งตรงกลางที่สุดของข้อมูลทั้งชุดนั่นเองนะครับ ทำความเข้าใจเพิ่มเติมแค่เพียง Q1 กับ Q3 ก็พอ Q1 นะครับ เมื่อเราเห็นเนาะว่าข้อมูลมันมีการแบ่งออกมาเป็น2ฝั่งทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ Q1 จะเป็นตำแหน่งของมัธยฐานในข้อมูลชุดที่มันมีการวัดตำแหน่งต่ำกว่า Q2 นะครับ เรียกว่าเป็น Q1 ส่วน Q3 ก็เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อมีการแบ่งข้อมูลเป็นฝั่งขวาแล้ว Q3 จะเป็นมัธยฐานของข้อมูลนะครับ ในชุดที่มันมีตำแหน่งสูงกว่า Q2 ก็คือมัธยฐานนั่นเอง เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมเพื่อความเข้าใจเกี่ยวกับควอไทล์กันนะครับ เรามีข้อมูล 13 22 27 37 39 42 58 มีการวัดตำแหน่งนะครับ แต่ในส่วนของโจทย์มีการเรียงลำดับมาให้แล้วก็สบายเลยนะครับ ข้อมูลในข้อนี้มีอยู่ทั้งสิ้น 7 ตัวนะครับ มีอยู่จำนวนคี่ตัว ลำดับในการหา Q1 Q2 Q3 นะครับ ที่แลดูง่ายและสบายที่สุดก็ต้องเป็นในเรื่องของมัธยฐานก็คือ Q2 นั่นเองนะครับ หายังไงนะครับ ข้อมูลมีจำนวนคี่ตัวKruNickหักออก1นะครับ เหลือ 6 ตัวเพื่อที่เราจะได้แบ่งฝั่งซ้ายและก็แบ่งฝั่งขวาได้ 7 หักออก 1 ก็เหลือ 6 ตัว ดังนั้นKruNickก็จะได้ข้อมูลฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาอย่างละ 3 ตัวนั่นเองนะครับ ข้อมูลฝั่งซ้ายก็คือ 13 22 27 ข้อมูลฝั่งขวาก็คือ 39 42 58 เหลือไว้แค่เพียงตำแหน่งตรงกลางที่สุดก็คือ 37 ที่เราจะเรียกเขาว่า Q2 หรือมัธยฐาน เพราะฉะนั้นเราตอบ Q2 ได้ยัง ตอบได้แล้วนะครับ ก็คือ 37 นั่นเอง ทีนี้แหละการแบ่งฝั่งซ้ายกับการแบ่งฝั่งขวาที่เราพูดไว้ตอนแรกมาแล้วนะครับ มีประโยชน์แน่ๆ คำว่า Q1 ก็คือเป็นตำแหน่งมัธยฐานที่นะครับ อยู่ต่ำกว่า Q2 ก็คือ 3 ตัวนี้ 3 ตัวนี้จำนวนเลขคี่ตัวอีกนะครับ เพราะนั้นเราหาตำแหน่งกลางที่สุดเจอไหม ก็ต้องเจอแน่นอนนะครับ Q1 ของเราก็คือ 22 นะครับ ตอบได้เลย ส่วน Q ที่3นะครับพอเรามีการแบ่งข้อมูลฝั่งขวาก็คือข้อมูลที่มีตำแหน่งสูงกว่า Q2 ปรากฏว่าข้อมูลฝั่งขวาก็มี3ตัวเป็นจำนวนคี่ตัวอีกเพราะฉะนั้นการหาจำนวนที่อยู่ตรงกลางง่ายมากครับก็คือใครลูกก็ต้องเป็น42นั่นเองเนาะสำหรับ Q ที่3นะครับก็ตอบได้เลยว่ามันเป็น42นั่นเองโอ้โหง่ายมากๆเลยนะครับในการหาควอไทล์แต่ละค่า อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับเรามีข้อมูลที่เรียงลำดับอย่างดีไว้แล้วเนาะก็คือ3 7 11 12 23 25 26 28 30และ34นะครับสังเกตว่าข้อมูลมีทั้งสิ้น10ตัวถ้าเป็น10ตัวมีจำนวนคู่ตัวถูกต้องไหมครับเราจะแบ่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเพื่อผลประโยชน์ของ Q1 และ Q3 อย่างง่ายเลยเนาะอ้าวถ้ามันมี10ตัวเราก็แบ่งข้อมูลฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นฝั่งละ5ตัวเนาะ ก็จะมี3 7 11 12 23เป็นข้อมูลที่อยู่ฝั่งซ้ายมือ และมี25 26 28 30 34เป็นข้อมูลที่อยู่ฝั่งขวานั่นเองนะครับเพื่อประโยชน์ Q1 และ Q3 ทีนี้เราต้องไปหา Q2 ก่อน Q2 คือข้อมูลที่เป็นมัธยฐานอยู่ตรงกลางที่สุดเจอไหมเนี่ย นะครับเราก็ไม่ได้เจอคู่กลางที่สุดเนาะตัวที่อยู่ตรงกลางที่สุดไม่เจอแต่เราเจอ23และ25เราจะหยิบเขามาเฉลี่ยกันการเฉลี่ยก็คือเราจะนำ23รวมกับ25และนำเขาไปหารด้วย2นะครับ23และ25รวมกันกลายเป็น48หาร2และได้ผลหารออกมาเป็น24นั่นคือ Q2 ของเรานะครับตำแหน่ง Q2 เนี่ยเราไม่ได้เจอเขาแบบเป๊ะๆหรอกเนาะนะครับเราไปเฉลี่ยเอาได้มาเป็น24อันนี้โอเคแล้วเรียบร้อยทีนี้เราก็จะไปดูตำแหน่งของ Q1 Q1 ก็คือตำแหน่งของข้อมูลเป็นมัธยฐานที่อยู่ฟากซ้ายคือตำแหน่งต่ำกว่า Q2 เด็กๆก็มีการแบ่งฝั่งซ้ายไว้เรียบร้อยแล้วอย่างสบายๆ5ตัวนะครับ3 7 11 12 23พบตัวที่อยู่ตรงกลางที่สุดไหมครับ พบแน่นอนมันก็คือใครลูกมันก็คือ11นั่นเองนะครับ Q1 easy เลยเนาะก็จะกลายเป็นว่ามีค่าเป็น11นะครับ Q ที่3เราก็ไปหาข้อมูลมัธยฐานของฟากขวาที่เราแบ่งไว้ว่าตำแหน่งของมันจะต้องอยู่สูงกว่า Q2 ก็พบว่าตัวกลางที่สุดของข้อมูลชุดขวาคือ28นะครับ Q3 ได้มาแล้วเรียบร้อยเนาะค่าของมันออกมาเป็น28นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละตัวอย่างจะมีวิธีการดูและสังเกตที่ไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเด็กๆค่อยๆดูด้วยความใจเย็นแล้วจะพบคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะฮะ ความรู้อีกส่วนหนึ่งที่เราต้องทำความเข้าใจด้วยกันอีกหนึ่งคำก็คือคำว่าพิสัยระหว่างควอไทล์เด็กๆจะชินกับคำว่าพิสัยมานิดนึงแล้วเนาะถ้าพูดถึงพิสัยคือการลบนั่นเองความหมายของพิสัยระหว่างควอไทล์ก็คือการวัดการกระจายของข้อมูลนะครับด้วยการหาผลต่างของควอไทล์ที่3กับควอไทล์ที่1ดังนั้นสูตรในการหาพิสัยระหว่างควอไทล์ก็คือเด็กๆจะนำ Q3 นะครับลบด้วย Q1 นั่นเองเนาะจะเป็นการหาพิสัยระหว่างควอไทล์นั่นเอง มาดูจากตัวอย่างนะครับ1 3 5 6 8 10 11 13 17 9 ตัวเรียงลำดับเรียบร้อยแล้วดังนั้นนะครับเราก็พร้อมที่จะไปหาควอไทล์ได้แล้วเนาะข้อมูลมี9ตัวครับเด็กๆมีจำนวนคี่ถูกไหมครับดังนั้นถ้าจะต้องการแบ่งซ้ายขวาจำนวนคี่ตัว KruNick หักออกซะ1 9ลบ1เหลือ8ใช่ไหมครับ8เราจะได้แบ่งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาอย่างละ4ตัวเนาะนะครับ ข้อมูลครึ่งซ้ายก็เป็น1 3 5 6ข้อมูลครึ่งขวาก็เป็น10 11 13 17เด็กๆจะพบนะครับว่าข้อนี้หาควอไทล์ง่ายมากนะครับเพราะมันมีตัวกลางที่สุดอยู่แล้วเนาะก็คือใครลูก ก็คือ8นั่นเองนะครับดังนั้น Q2 ก็คือ8หาได้ง่ายๆทีนี้เราไปดู Q1 บ้าง Q1 คือมัธยฐานของข้อมูลฟากซ้ายก็คือตำแหน่งต่ำกว่า Q2 เนาะ1 3 5 6เด็กๆลูกมันมีอยู่4ตัวมันจะเจอตัวกลางที่สุดไหมครับลูก ข้อมูล Q1 เนี่ยเราก็คงไม่ได้เจอตัวที่อยู่กลางที่สุดเราก็เลยต้องนำคู่ของมันนะครับคู่ที่กลางที่สุดเนี่ยไปเฉลี่ยเราจะนำ3กับ5ไปเฉลี่ยกันด้วยการนำ3กับ5มารวมกันแล้วหาร2 3รวมกับ5เป็น8หารด้วย2ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น4นะครับอ้าวเราได้ Q ที่1ออกมาเป็น4นั่นเอง Q ที่3บ้าง10 11 13 17มี4ตัวจะเจอตัวที่อยู่กลางที่สุดไหมครับก็ไม่ได้เจออีกอยู่ดีเนาะดังนั้นถ้าไม่ได้เจอตัวที่อยู่กลางที่สุดก็ต้องไปหาคู่กลางนำมาเฉลี่ย11กับ13นำมารวมกัน หารด้วย2 11รวมกับ13กลายเป็น24หารด้วย2ก็กลายเป็น12นั่นเองนะครับเราก็จะได้ข้อมูลของ Q3 มาแล้วเรียบร้อยโจทย์ต้องการทราบพิสัยระหว่างควอไทล์ก็ต้องนำ Q3 ลบกับ Q1 ก็คือนำ12ไปลบกับ4ก็จะได้พิสัยระหว่างควอไทล์คือ8นั่นเองครับเด็กๆโอเคนะง่ายนิดเดียวนะลูก ในส่วนความรู้ถัดไปเราจะนำสิ่งที่เราได้เรียนรู้และทำความเข้าใจทั้งหมดเนี่ยเนาะนำมาทำการสร้างเป็นแผนภาพกล่องหรือ box whisker plot นั่นเองนะ แผนภาพกล่องจะเป็นแผนภาพที่มีการแสดงการกระจายของข้อมูลนะครับ โดยมันจะมีข้อมูลในแผนภาพทั้งสิ้น 5 ค่าสำคัญ รู้จักหมดแล้วเนาะก็คือมี min หรือ minimum ค่าต่ำสุด Q1 Q2 Q3 หรือค่าทั้งหมดของ quartile เนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือค่า max หรือเป็น maximum ของเรานั่นเอง โดยที่ข้อมูลต่างๆ นานาเหล่านี้จะมีการสร้างเป็นตัว box ก็คือตัวกล่อง แล้วก็ตัว whisker ที่เป็นหนวดหรือหางแล้วแต่จะเรียกนะครับ ตัวกล่องเนี่ยเราจะนำ Q1 Q2 และ Q3 นะครับนำมาสร้างเป็นตัวกล่อง และก็เราจะนำค่า min ไปเชื่อมกับ Q1 นะครับให้เป็นหางฝั่งซ้าย แล้วก็จะมีส่วนของ Q3 เชื่อมกับค่า max นะครับก็จะเป็นส่วนของหนวดฝั่งขวา เป็น whisker ฝั่งขวาเนาะ โดยนะครับความกว้างของข้อมูลเนี่ยในแต่ละแผนภาพจะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของมันหรือการกระจายของมันนะครับ ถ้าหากว่ากล่องไหนหรือหนวดไหนเนี่ยมันมีความกว้างมากๆ แสดงว่าข้อมูลในช่วงนั้นๆ จะมีการกระจายตัวที่มากตามกันไปด้วย แต่ถ้าหากว่าในกล่องไหนนะครับหรือใน whisker ไหนเนี่ยมันมีความแคบ แสดงว่าในส่วนของข้อมูลในตัวนั้นส่วนนั้นจะมีการกระจุกตัว หรือมีการกระจายที่น้อยนั่นเองนะครับ ด้วยความที่แผนภาพกล่องเนี่ยมันมีการจัดระเบียบข้อมูล เขียนเป็นกล่อง เขียนเป็นหนวดแล้วเรียบร้อยเป็นอย่างดีดังนั้นนะครับ ในการที่เรามีการแปลความหมายหรือการอ่านจากแผนภาพกล่องเนี่ยสามารถระบุข้อมูลได้ทุกๆ ตัว โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำการหาใหม่ ไม่จำเป็นต้องไปเรียงข้อมูลมาใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นการอ่านแผนภาพกล่องเนี่ยมันจะสามารถทำให้เด็กๆได้ข้อมูลต่างๆนะครับหลายค่าอย่างสะดวกเลยอย่างเช่น ในส่วนของแผนภาพกล่องอ้าวมาลองดูก่อน ในค่าแต่ละค่าทบทวนความจำนิดนึงนะครับว่ามันคือใครบ้างเนาะ22 เด็กๆ มันคือใครเนี่ย22 ก็คือค่าที่น้อยที่สุดเนาะก็คือ min ของเราเนาะ43 ก็คือตำแหน่งของข้อมูลที่เรียกว่า Q1 57 ก็คือ Q2 หรือมัธยฐานนั่นเองเนาะ73 ก็คือ Q3 แล้วก็ 82 ที่เราเรียกมันว่าเป็น maximum หรือข้อมูลที่มีค่าเยอะที่สุดนั่นเองเนาะ ดังนั้นนะครับคำถามต่างๆ นานาด้านล่างเด็กๆตอบได้หมดทุกคนแน่นอนเนาะ Q1 คืออะไรลูก Q1 ค่าของเขาก็คือ 43 Q2 ก็คืออะไรลูก Q2 ก็คือ 57 Q3 ก็คืออะไรลูก Q3 ก็คือ 73 พิสัย เอ๊ะ พิสัยคืออะไรนะครับ ทบทวน คือการกระจายของข้อมูลทั้งชุดเนาะ แสดงว่าเราก็ต้องสนใจค่ามากสุดกับค่าน้อยสุด พิสัยคือผลต่าง ดังนั้นนะครับ ก็คือ max ลบกับ min ก็คือเราจะต้องนำ 82 ลบกับ 22 ได้ค่าพิสัยออกมาเท่าไหร่ครับนักเรียน ได้ค่าพิสัยออกมาเป็น 60 นั่นเองครับ โอ้โห สบายมาก ถ้ารู้จักพิสัย อีกตัวหนึ่งพิสัยระหว่างควอไทล์ก็ต้องพูดถึงผลต่าง แต่ทีนี้เขาสนใจแค่เฉพาะในควอไทล์เนาะ พิสัยระหว่างควอไทล์นะครับ หาผลต่างระหว่าง Q3 และ Q1 มีค่าอยู่แล้ว มีตัวเลขอยู่แล้วนะครับ สบายเลยนำ Q3 ที่เป็น 73 ลบกับ Q1 ที่เป็น 43 73 ลบกับ 43 ก็ได้ค่าออกมาเป็น 30สบายมาก อ่ะ อีกตัวหนึ่ง มัธยฐานคืออะไรครับ ถ้าเราเข้าใจอยู่แล้วว่ามัธยฐานคือ Q2 เราก็จะสามารถตอบได้อย่างมั่นใจว่ามันคือ 57 นั่นเองนักเรียน ในกรณีที่นะครับโจทย์เขาต้องการทราบข้อมูลส่วนอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่หน่วยหลักเนาะ อย่างเช่นสมมติKruNickกำหนดว่าแผนภาพนี้นะครับเป็นข้อมูลที่แสดงคะแนนสอบในส่วนของวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนทั้งสิ้น 40 คน ดังนั้นในแผนภาพกล่องนั้นนี้นะครับเขาจะมีการแสดงคะแนนเอาไว้ ดังนั้นถ้าโจทย์ต้องการทราบข้อมูลอื่นๆ เช่นจำนวนเปอร์เซ็นต์หรือจำนวนคนนะครับในส่วนต่างๆที่เขามีการกำหนดและสนใจ เราจะนำข้อมูลต่างๆ นานาเหล่านั้น ไปทำการหารด้วย 4 เลยนะครับ เช่น ถ้าเขาต้องการทราบเปอร์เซ็นต์เราทราบอยู่แล้ว ข้อมูลทั้งชุดเราคิดเป็น 100% ใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการดูเป็นส่วน เช่น ส่วนกล่องเล็กๆ หรือเช่นส่วนหนวดเล็กๆนะครับเขาก็จะคิดเป็นส่วนละนำ100 หารด้วยเลข 4 ก็จะกลายเป็นว่าส่วนเดียวเนี่ยคิดเป็น 25% สมมติว่าถ้าเขาต้องการที่จะทราบ 2 ส่วน 2 ส่วนก็คิดเป็น 50% ก็ว่าไปนะครับ ถ้ามีจำนวนนักเรียนอื่นๆ เช่น 40 คนนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราจะคิดเป็นส่วนละนะครับ เราก็นำ 40 นี้ไปหารด้วย 4 ก็จะกลายเป็นว่าข้อมูลในแต่ละส่วนก็เป็น 10 คนนั่นเองนะครับคำว่าส่วนเนี่ยก็คืออย่างเช่น คุณนี่สนใจข้อมูลในช่วง 22 ถึง 43 คะแนน ก็คิดเป็นส่วนหนึ่ง ก็คิดเป็น 25% หรือคิดเป็น 10 คนที่อยู่ในนี้เนาะ สนใจข้อมูลที่อยู่ระหว่างนะครับ 57 ถึง 73 ก็นับเป็นข้อมูลเพียงส่วนเดียว 25% หรือ 10 คนนั่นเองเนาะ ดังนั้นนะครับ เรามาลองดูในส่วนของตัวอย่างที่มีการกำหนดให้เราดูเนาะ เขาบอกว่ามีนักเรียนที่สอบได้คะแนนไม่เกิน 73 คะแนนจะมีกี่คน ดังนั้นเราดูเนาะ คะแนนสอบที่น้อยที่สุดนะครับ เริ่มต้นที่ 22 คะแนน แต่เขาขอนะครับ คะแนนที่ไม่เกิน 73 คะแนน นับส่วนยังไงลูก จาก 22 ถึง 43 นับเป็นส่วนที่ 1 จาก 43 ถึง 57 นับเป็นส่วนที่ 2 จาก 57 จนถึง 73 เรานับเป็นส่วนที่ 3 ดังนั้นนะครับมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกันเนี่ยอยู่ทั้งสิ้น 3 ส่วน เด็กๆลูก 1 ส่วนนับเป็นกี่คนนะ 1 ส่วนเรามี 40 คนนะครับ ส่วนละ 40 หาร 4 ก็เป็น 10 คน มีข้อมูลที่เกี่ยวข้อง 3 ส่วนก็ต้องมีคนทั้งสิ้น 30 คน ง่ายไหมครับโอเคเนาะสรุปง่ายๆ ถ้าไม่ได้สนใจหน่วยหลักเช่นคะแนนนะครับ ไปสนใจอย่างอื่น เช่นร้อยละหรือจำนวนคนจำนวนข้อมูล ให้เรานำจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับ ที่เขาสนใจนะนำไปหารด้วย 4 จะได้ข้อมูลในแต่ละส่วนออกมานั่นเองนะครับ แล้วแต่ว่าโจทย์จะถามกี่ส่วนเนาะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทบทวนเนื้อหาในเรื่องของสถิตินะครับ ให้กับนักเรียนทุกๆคนได้มีความเข้าใจมากขึ้น แล้วก็มีความพร้อมความมั่นใจมากๆนะครับ ในการที่เราจะไปทำการสู้ศึกกับข้อสอบปลายภาคนั่นเองเนาะคนนี้ก็ขอให้กำลังใจนะครับกับนักเรียนทุกๆคนนะครับที่มีความพยายามเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะทำความเข้าใจในเนื้อหานี้นะครับ ก็ขอให้นักเรียนทุกๆคนโชคดีกับการสอบในครั้งนี้ครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ